ทุกคน เห็ดที่เรารอกิน ดู เขาจะเกิดที่เดิมทุกปีนะคะ ปีนี้มาไม่ทันอีกแล้ว อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ เห็ดถั่วจ้าทุกคน ได้เก็บแล้ว ต้องกินตุมๆอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ อุ้ย ครั้งแรกที่ได้เก็บเด้อ ทุกปีไม่เคยทันเลยค่ะ อุ้ย เห็ดถั่วฝรั่ง อุ้ยดีใจมากเลยได้เก็บแล้ว หามุมกล้องให้อยู่นะ อุ้ย นี่ทุกคน เดี๋ยวใส่ชื่อภาษาสวีเดนและภาษาอังกฤษให้นะคะ อุ้ยดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆยังมีอีกเยอะเลยค่ะ นี่ทุกคนได้หนึ่งกองแล้วนะ เอาเท่านี้นะทุกคน เอาไปชิมก่อนเนาะ นี่ เอาถังน้อยมาใส่ แต่ว่าศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนจ๋า วิอ่อนๆเนี่ย น่ากินเนาะ เดี๋ยวเอามีดตัดเอานะคะ ขามันจะแน่นๆต้องเอามีดกรีดเอาน่ะ เอาไปแค่นี้นะคะทุกคน แต่ว่าโห เยอะมาก เกิดตรงนี้ทุกปีเลยค่ะ เดี๋ยวปีหน้าพามาเก็บอีก ได้ไปหนึ่งถังเลยจ้า ป่ะกลับบ้านกัน มาชมกันค่ะทุกคน นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เราจะลองชิมทุกคน แล้วก็มันจะมีความนุ่มๆค่ะทุกคนจ๋า วันเห็นเขากินกันวันคิดว่ามันจะแข็งๆเหมือนเห็ดปลวก อ้าวถุงมือขาด ใส่ไปก่อนนะ แล้วก็ เอ่อ มีความ มีความเหมือนเห็ด เห็ดฟางบานค่ะ คือเขาจะนุ่มๆนุ่มๆนี่ขนาดเลือกแบบดอกตูมแล้วนะ เนี่ยนะคะทุกคน แต่ว่าพอทำความสะอาดมาแล้วมันจะน่ากินมากเขาว่ากันแบบนั้นนะ เมื่อวานเรารีบเก็บ เกรงใจ เกรงใจคนรอขาเขาจะแข็งๆค่ะ แต่ว่าดอกเขาจะนุ่มๆค่ะทุกคน นี่ ดอกนุ่มๆเป็นแบบนี้ แล้วก็เนี่ย ถ้าอันนี้ก็เนี่ย น่าจะเก็บไซส์นี้เนาะ น่ากินไซส์นี้อย่างเดียวนะคะทุกคนจ๋า ใช่ไหม ใครเคย ใครชอบบ้าง น่าจะเก็บไซส์นี้อย่างเดียว วันเก็บมาชิมเฉยๆ วันขอชิมไซส์นี้อย่างเดียวนะคะทุกคน เวลาเราลองกินเห็ดชนิดใหม่ เราต้องปรุงอาหารอย่างเดียวนะ เดี๋ยวพาไปตรวจเช็ควิธีการเก็บเห็ดครั้งแรกที่เราเรียนรู้ อันนี้คือครั้งแรกนะ ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะกินหรือไม่กินนะ แต่มันเป็นเห็ดสี่ดาวของสวีเดนแล้วไม่มีคำเตือนค่ะ ถ้ามีคำเตือนก็คือเขาจะเตือนว่า อ่า อาจจะท้องอืด อาจจะต้องต้มนานเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ ต้องเอา เอาสีออกให้หมดยังไงอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเห็ดสี่ดาว เห็ดที่ไม่มีคำเตือนก็คือกินได้อย่างปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะต้มนานต้มช้า ต้ม ต้มเร็วต้มช้าก็กินได้ เห็ดชนิดนี้สี่ดาว พอเขาแก่หน่อยทุกคนดูเขาจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ ก็คือไม่น่ากินแล้วเนาะ เมื่อวานตอนเราเก็บขาวๆอยู่เลยนะคะ ตอนเย็น พอมาถึงบ้าน โอ้โห ค่ะ ค้างไปหนึ่งคืนบานเร็วมาก ก็เลยจะกินจะชิมเฉพาะดอกเล็กอย่างเดียวนะคะ ครั้งแรกของเราชิมให้รู้ ไม่ได้กินให้อิ่มนะเอาสรุปจริงๆนะคะ มันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ชอบ ชอบลองว่ารสชาติมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะแกะดอกที่ไม่กินให้ดู กลีบเขาข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน น่ากินมากจริงๆนะ ขาวๆ เหมือนแบบเห็ดฟางค่ะ เขาบอกว่าเวลาล้างล้างแบบนี้ เอามือถู อ่า คล้ายๆเปลือกเปลือกออกอะค่ะ โอ้โห ทุกคนกินยากอะ ขอไม่กินได้ไหม ดูดิ <laughs> มันไม่น่ากินอะ โอ้ย ไม่น่ากินเลย <laughs> เห็นแถวอังกฤษดอกใหญ่เนาะ แถวสวีเดน นี่คือดอกตูมแล้วนะ นี่ พอล้างออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขาวๆน่ากิน ต้องถูเบาๆด้วยทุกคน มือเราก็แรงๆค่ะ มือเราเนี่ยทำอะไรเบาๆไม่เป็น นี่นะคะ อ๋อ อย่างนี้ก็น่ากินค่ะ พอล้างหมด อืม โอเคค่ะทุกคน แบบนี้นี่เอง โอเคค่ะ ค่อยๆรูดออกนะคะ โอ้ย น่ากินค่ะทุกคน เออ แบบนี้น่ากินค่ะ ล้างเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปศึกษาเพิ่มเติม เห็ดถั่วสวีเดนค่ะ มาค่ะทุกคนถึงคิว เห็ดถั่วของเราแล้วนะคะ วันนี้เราทำต้มแซ่บปลาแซลมอน อุ๊ยโดน <laughs> อันนี้ยาวเกิน เดี๋ยวตัดก่อน ใส่ไปทั้งดอกแบบนี้เลยนะ แล้วเรามาชิมกันนะคะทุกคน กินครั้งแรกนะ สำรวจเช็คดูเรียบร้อยแล้วว่ากินได้ กินได้ กินได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคู่แฝดที่เราอาจจะเก็บผิดอะไร อุ๊ย ลืม ลืมว่าใส่ปลา คนแสลงเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เป็นแบบต้มแซ่บใส่ ใส่ใบกะเพรานะคะ มาจ้า มาปรุงกันค่ะ อันนี้เป็นผักชีนะคะ ผักชี แล้วก็ใส่กะเพราแซ่บๆค่ะ เป็นต้มแซ่บนะ ปลาแซลมอน เอ้ย อ่า ปลามัคคาเรลค่ะ ปลามัคคาเรลก็คือปลาซาบะเหมือนบ้านเรานั่นเองนะคะ ใส่พริกสด รอชิมกันเลย อ๋อ เรายังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะคะ ใส่ไปแค่เกลือ แล้วก็รสดีนิดหน่อย ขอล้างครกค่ะ เดี๋ยวบีบมะนาวตอนกินนะคะ แล้วก็เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือแจ่วพริกสดของเรา น้ำพริกถ้วยเก่าของเรานะคะ ใส่ไป นี่ เดี๋ยวขอชิมก่อนค่ะ นี่นะคะ เห็ดถั่วค่ะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันครั้งแรกนะคะทุกคน ต้มยำปลาแซลมอน ใส่เห็ดถั่ว ครั้งแรกของมาดามบ้านนาสวีเดน อืม น้ำแกงหวานมาก บีบมะนาวเองหน่อยใช้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันค่ะ ต้มยำ เห็ดถั่วสวีเดนใส่ปลามัคเคเรลค่ะ กับอาหารสวีเดนของเรานะคะ ลักษณะเหมือนตับบดค่ะทุกคน แล้วก็มีการปรุงรส ลืมถามชื่อคุณสามีนะคะ เพิ่งลองกินครั้งที่สองวันนี้ แต่ชอบมากกินแบบนี้ เดี๋ยวก็ <laughs> ต้มยำเห็ดของเรา มาชิมกัน มาค่ะทุกคน ขอมุมนี้นะคะ บีบมะนาวลงไปแล้ว ชิมว่าเปรี้ยวพอหรือยัง มา เรามาชิมเห็ดถั่วกันก่อนเลยนะคะ ขอบคุณพี่ไก่ มาริสตอสนะคะ พี่ไก่บอกว่าเคยชิมแล้ว เพื่อนทำให้กิน รสชาติคล้ายเห็ดฟาง นี่คือครั้งแรกของมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ยังไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ยังไม่รู้ว่ารสชาติเห็ดเป็นยังไงนะคะ ใส่ในปากแล้วมันนุ่มๆค่ะทุกคน อันนี้โคนขาของเขานะคะ ไม่มีกลิ่นโดดเด่น จ้ะ ขาคล้ายๆเห็ด เห็ดฟางค่ะทุกคน เหนียวเหนียวนิดนึง ทั้งดอก ไม่ค่อยหวาน ไม่ได้มีความอร่อยโดดเด่นนะคะ เห็ดฟางฝรั่งยังอร่อยกว่าค่ะ หนูกินให้รู้นะคะแม่ๆ มีเห็ดที่ตัวเองกินเยอะมาก ให้คะแนนเห็ดถั่ว ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ไม่มีรสชาติอะไรที่โดดเด่น กินก็ได้ไม่กินก็ได้ หืม ครับโอ้ฟูลบาลาแหลมนะ เฉยๆมากเลยค่ะ รสชาติเฉยๆ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้ในวันพรุ่งนี้ แสดงว่าเรารอด <laughs> เพราะว่าเห็ดทุกชนิดกินได้ แต่อาจจะกินได้ครั้งเดียวหรืออาจจะกินครั้งต่อไป อืม แต่ต้มยำปลาแซลมอนของเราอร่อยค่ะ ตอนเย็นนะคะ ไม่กินข้าว กิน อ่า ต้มยำอย่างเดียว อืม ปลาแซลมอนอร่อยมาก มีน้องเขาตกมาขายสดๆ กิโลละเจ็ดสิบโครนค่ะ ซื้อไปทำหลายเมนูเลย รอชม ซื้อไว้สองกิโล อืม วันนี้ก็มาชิมเห็ดถั่วให้ป้าป้าแม่แม่ดู อาจจะเก็บอีกก็ได้ปีหน้าแล้วค่อยทำเมนูอื่น วันนี้เก็บมาแค่เมนูเดียวนะคะ ทุกคนหมดละ เก็บมาชิมเฉยๆอืม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ